เรือนไมล์ Isuzu D Max ของคุณนันทวัฒน์ส่งมาจากจังหวัดสงขลาด้วยอาการเปิดสวิตช์กุญแจแล้วเข็มใช้งานไม่ได้ มีไฟหรี่ติดค้างและเลขสะสมระยะทางวนไปมา ได้ทำการจ่ายไฟบนโต๊ะซ่อม แสดงอาการให้ท่านลูกค้าเห็นก่อนที่จะซ่อมอาการตรงกับที่แจ้งมาทำการถอดเมนบอร์ดเรือนไมล์ไฟแบตไฟหลอดสีแดงติดค้างและหลอดสีขาวด้วย เปิดสวิตช์กุญแจไฟทำงานไม่เป็นสเต็ปมีสถานะไฟหรี่ติดค้างด้วย ได้ทำการไล่วัดไฟแต่ละจุดแรงดันไฟ แรงดันไฟแบตเข้าปกติ แรงดันไฟเลี้ยงเกจวัดรอบและเกจความเร็ว มีแรงดันไฟต่ำกว่าปกติ วัดแรงดันไฟที่เกจน้ำมันและเกจความร้อน มีแรงดันไฟที่ต่ำกว่าปกติทำการเปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เสื่อมค่าออกไปแล้ว จ่ายไฟแบตเข้าเมนบอร์ดไม่มีไฟติดค้าง เปิดสวิตช์กุญแจไฟมาเป็นสเต็ปฟ้า แดง เหลือง ขาวติดฝาดับเป็นสเต็ปไฟปกติ ประกอบเรือนไมล์เสร็จเรียบร้อย ช่างได้ทำการ adjust เข็มเลขสะสมระยะทางไม่ขาด เข็มความร้อนและเข็มน้ำมันอยู่กึ่งกลาง เข็มความเร็วอยู่ที่ 105 โดยเฉลี่ย เข็มวัดรอบอยู่ที่ 3,000 รอบโดยประมาณ ปิดสวิตช์กุญแจและเปิดใหม่ เข็มต้องกวาดทุกเข็ม เลขสะสมระยะทางยังอยู่คงเดิม test เข็มน้ำมันและเข็มความร้อนบายพาสวงจร ปิดสวิตช์กุญแจและเปิดใหม่ เข็มต้องขึ้นเต็มสเกล การบายพาสออกเข็มต้องลงสุดสเกล test เข็มวัดรอบและเข็มความเร็ว จ่ายสัญญาณเข้าทั้งสองเข็มใช้งานได้ปกติ เมื่อเข็มความเร็วทำงาน เลขสะสมระยะทางก็ต้องเพิ่มตามไปด้วย
เทสให้ทั้งหมดแล้วใช้งานได้ปกติ